ฮัลโหล ไงอะ
ก็โทรไปแล้วโทรไปเห็นไม่รับก็เลยพิมพ์บอกไว้แล้วไงน่ะ
ไม่ได้ตามเคย
แล้วแม่เป็นยังไงตอนนี้
โจแว่นเสียโอกาสไปแล้วนะโจเอ้ยแทนที่แว่นจะได้งานอะ งานนี้ไม่ค่อยมีอยู่ พอเขามาจ้างก็ไม่มีตังค์ไปซื้อของให้เขาเนี่ย แม่มาเช้าก็พาแม่ไปโรงพยาบาลมานะ เมื่อไหร่จะทำให้แกสบายใจได้สักทีว่าโจ
ก็รอเวลาอยู่แว่นรอเวลาอยู่นะอย่าบีบกันและไอ้เรื่องที่บอกว่าไม่มีเงินก็ไม่เชื่อต้องให้สาบานขอให้ชิบหายตายโหงก็ต้องเอาแบบขนาดนี้กันแล้วเดี๋ยวนี้
คือไม่ได้พูดมัน
มันต้องเอาแบบนั้น เหลือตังค์อยู่ตอนนี้ซื้อข้าวกินตอนนี้ก็เหลือแค่ประมาณ200กว่าบาท
โจก็พูดเองนะแว่นไม่ได้ไปสาปไปแช่งอะไรโจนะโจก็พูดของโจเองนะ
ก็บอกว่ามีไงเราบอกไม่มีเราบอกเราไม่เหลือ
ไอ้คำ แรงๆอ่ะเธอ
เราบอกยังไม่เหลือก็บอกรู้ว่ามีแต่หวง
ไอ้คำแรงๆอ่ะเธอพูดเองทั้งนั้นอ่ะ เมื่อไหร่มันจะจบจะสิ้นสักทีว่าโจมันก็ไม่ไหวแล้วนะ สิ้นเดือนนี้มันจะได้ไหม ไอ้เงินหลักโจอ่ะ
ได้
พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ไม่พูดไปเรื่อย
เมื่อไหร่โจจะเป็นคนรักษาคำพูดสักทีวะแบบไม่พูดไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ยเรื่อยเปื่อยเนี่ย นั่นก็ไม่อยากจะมาตำหนิโจอะไรแบบนี้นะโจก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แต่มันก็เป็นร้อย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 พันเป็นพันครั้งแล้วมั้งพูดอะไรแบบเนี้ยวนไปวนมาอยู่ที่เดิมเนี่ย คืนแว่นก็ไม่ได้นอนทั้งคืนแว่นเครียด เช้ามาแม่ไม่สบายอีกพาแม่ไปโรงพยาบาล งานก็ไม่มีทำเนี่ยเงินก็ไม่มี จะมีงานเข้ามามีงานเข้ามาก็ไม่มีเงินหมุนไปซื้อของให้เขา นั่นก็หวังจะพึ่งโจนั่นแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามให้เอาล่วงหน้าเอาเป็นวันต่อวันไปก่อนตรงเนี้ย
เนี่ยพูดแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ย ไม่เด็ด
ไม่เงินหลักยังไงต้องตามอยู่แล้วแว่นต้องตามอยู่แล้วแว่นอย่าพึ่งพี่โจเลยหัวโจจะแตก หัวโจจะแตกหัวจะระเบิด
แล้วหัวโจเป็นหัวโจ
จะพยายามหาทุกทางเลยแว่นโจพยายามหาทุกทาง
แล้วหัวโจเป็นหัวคนเดียวเหรอ
คืออย่าไปคิดว่าไอ้คนนี้มันจะไม่รับผิดชอบถ้ามันไม่รับผิดชอบมันหนีไปตั้งนานแล้วมันหายไปตั้งนานแล้ว ก็ยังทำทุกทางยังยอมให้จิกหัวจิกหัวอยู่อย่างนี้
ไหนจิก ฉันไปจิกอะไรเธอ
ก็ใช้คำพูดแต่ละคำจิกหัวไหม
และวิธีการพูดของเธอ ฮะ
ก็โดนก่อนไง
เอา เอาเรื่องน่ะ น้ำเสียงนี่เอาเรื่องมากเลยนะ
โอ้ ย